กันจนมาหอดมือ
สวัสดีครับสวัสดีพี่น้องครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องหำน้อย Channel ครับ
ทุกสิ่งทุกอย่างนะครับดำเนินการมานะครับตอนนี้จะดำเนินการมาแล้วเหลือเวลาอยู่บนรถเด้อ
โอ้เวทีเสร็จเรียบร้อยครับ รอแต่เวลาทำการแสดงกับ
ก็จะถึงเวลา นะครับ หกโมง
รำวงย้อนยุค
จะถึงเวลาหกโมงนะครับ
บุญมาคอมโบ โอ้เครื่องเสียงครับ
อีกสักหน่อยนะครับเขาก็จะมีการ
เบสข้างละสิบสองใบครับ
พิธีการทางด้านศาสนา
เสียงกลางข้างละหก
ในการเจริญพระพุทธมนต์ ที่นี่นะครับเขาก็จะมีการเจริญพระพุทธมนต์เวลาประมาณหกโมง
อยู่ที่ วัดบ้านพงพดครับตำบลหนองห้าง อุทุมพรพิสัยศรีสะเกษ งานบุญ
เวลาหกโมงนะครับตอนนี้คุณพ่อทายก
งานบุญกุ้มข้อใหญ่
บุญศรีหาโลนะครับก็เดินทางมาถึงเป็นที่เรียบร้อยแล้ว อายุนาทีจะน้องเฮ้านะครับมาร่วมกันมาซอยกันเนาะ
นี่ครับเวทีรำวงนี่
อ่าเฮ้าจะมีการเจริญพระพุทธมนต์
บุญมาคอมโบ
เร็ว นะครับประมาณหกโมงเขาก็จะมีการเจริญพระพุทธมนต์แล้ว หลังจากเขาเจริญพระพุทธมนต์แล้วนะครับ เออเขาก็ จะเข้าสู่พิธีการนะครับโดยการทำบุญนะครับไม่ว่าจะเป็นการทำบุญตักบาตรร้อยแปด หรือว่าทำบุญปิดทองพระประธาน ทุกสิ่งทุกอย่างนะครับพี่น้องเขาก็เฮ็ดแล้วละ
โอ้ มาทานอีหลี
นะครับแต่ว่าผู้ละคนคนนอกจากตั้งจุดเทศชนะจิต้
มึงมาทานเนี่ย โอ
เอ่อการยังบ่ทันได้ใส่บาตรร้อยแปด
บ่มีดีดบ่มีเดือง เสมอพึบเลย
หรือว่าบ่ทันได้ ปิดทองพระประธานนะครับกาเรียนเชิญเนาะพี่น้องเข้าคำแล้ว
<laughs>
งานบุญกลุ่มเขาในบ้านเฮาปีหนึ่งมีเท่านึง
ดีมยังล่ะ
สำหรับวันนี้นะครับจริงๆแล้วนะครับเฮาก็
ยิงมุมเปลี่ยนไปครับ
อยากสิจัดไงเนาะ
เพราะว่าเปลี่ยนมันบ่เสมอกัน
เออ
นี่มันก็สิเสมอกันปึ๊บ
ตามที่พี่น้องเฮาได้รับทราบมาว่านะครับ จำนวนด้วยหลายสิ่งหลายอย่างนะครับเฮาก็ต้องได้
โอ้สาวรำวงมีเจ้าคนนี่หนึ่งสองสามสี่ห้าหก
จัดมือบ่ใหญ่เด้อ
เจ็ดแปดเก้าสิบ
เออแต่ว่าก็บ่น้อย
สิบเอ็ดสิบสองสิบสาม
เราได้รำวงย้อนยุคนะครับ
สิบสี่สิบห้าสิบหก
เป็นคอนเสิร์ตรำวงย้อนยุค
โอ้สาวรำวงสิบหกคนครับ
เออ มินิคอมโบ บุญมาคอมโบ กรรมการโน้ท้องอยู่นั่น เป็นเวทีขนาดใหญ่นะครับซึ่งพี่น้องชาวบ้านคงพบพี่น้องเฮาแต่สมัยก่อนเพิ่นก็บ่ฮู้ดอกเพิ่นก็ว่าอีหยังรำวงย้อนยุครำวงย้อนยุครำวงย้อนยุคสมัยปัจจุบันนะครับเป็นรำวงย้อนยุค เป็นมินิคอนเสิร์ตเป็นคอนเสิร์ตบุญมาคอมโบ
พ่อยังใส่สายสาม
ฮะ
พี่น้องเฮาก็จะเล่นทุกเพลงนะครับที่พี่น้องได้ซื้อบัตรขึ้นบนเวที
สายสอง กีตาร์ผมย่านตัวหนึ่งนะเขาจะเอาสายเบสใส่นะแต่ว่าสายเบสตัวเดียวเดี๋ยวเขาใส่มันทำ
บัตรละยี่สิบบาทก็หมายความว่า
แม่นบ่ แต่ว่าฟัง
แม่สายเบรกเขาไม่ได้มันทำ
เออเดี๋ยวจังลองค่อยจังเปลี่ยนเบิ่ง
พี่น้องเข้ายางมาก สองมือล้วงกระเป๋าสองเท้าก้าวเข้ามา
ว่าสายทอมทอมเดี๋ยว ลองตัวนี้ก่อนแต่ว่ามันบ่พอมันมีทอมสี่ต้องเอาในหันน่ะหัวแหลมเสียบเอา
ยกมือขึ้น ไปหาคณะกรรมการผู้เป็นขายบัตร ผมจะฉีกบัตรให้นะครับในแต่ละรอบแต่ละเพลง
มิกคอเราครับเอ็กซ์ สามสองแหลก มันนี่ใส่ไม้สองตัวครับ
แต่ละรอบแต่ละเพลงนะครับถ้าเป็น
ซาวิชั่น
รอบ
โอ้ไม่สี่ตัวบ่
ที่พี่น้องขอ เออพี่น้องเขาก็
นักร้องสี่คน
จะต้องเป็นรอบรวมหรือเป็นไรนี่ล่ะผมกับว่า
ตัวนี้จะเป็น power monitor นะครับ
บ่ชัดเจนปานใดดอกเพราะว่าผมคนรุ่นใหม่คนหนุ่ม คนหนุ่ม เอ่อ ซื้อบัตรขึ้นบนเวทีนะครับแล้วก็จะมี อาหารเครื่องนะครับ สามสิบสี่สิบชีวิต
นี่ครับโอ้ พอลำวงกวางครับยางกวาง
เพิ่นจะโค้งล่ำมวนเตยให้พี่น้องเฮา บ่แม่นเพลงสมัยเก่าอย่างเดียวเพลงสตริงเพลงวัยรุ่น
ก็หกโมงตัว
เริ่มก่อนเฉลิมพล
เออหกโมงอะไร
เราอีหยังก็ว่าไป เออ ทุกๆเพลงนะครับพี่น้องเราขอได้และจะเล่นให้พี่น้องเราได้สนุกสนาน บนเวทีทุกเพลง เออ เนาะพี่น้องเข้ามาเด้อพี่น้องเข้ามาดูบรรยากาศงานบุญบ้านเรานะครับ
ตอนนี้ก็เหลือแต่ลองเสียงลองเศร้านะครับรอเวลา
ทุกๆปีเขาไปจัดสามสามคืน
สตาร์ทเครื่องปั่นไฟลองเสียง
คืออาจารย์หมอลำระเบียบว่าถ้าถึงผลมาแต่แรก เสียงอีสานมาบ้านทุ่งพดนะครับ ในตำบลหนองห้างและในอำเภออุทุมพรพิสัยนะครับเมื่อก่อนเสียงอีสานมาบ้านพงพดเป็น เป็นครั้งแรกและปีแรกเลยนะครับในอำเภออุทุมพร เออ แต่ก่อนไหน เสียงอีสานราคาแสนกว่าบาท แต่เดี๋ยวนี้เสียงอีสานนะครับปาเข้าไปสองแสนสามแสนแล้วบ่ว่าคณะใดก็ไปไกลแล้ว
โอ้สวยงาม ตู้เบียด พี เอ็น
กะ ว่าโอ้ขอบละสามแสน
พี เอ็น พี เอ็น Sound Audio
แต่ละคณะ เอาละ คณะกรรมการวัดนะครับ รับบริจาคทั่วไป
สิพามาเบิ่ง
เอาเรียนเชิญนะ
ชุด power นะครับ
เขาก็เลยบอเขาก็เลยได้ถอย ถอยเพราะว่าเราฉีกซองผ้าป่าแล้วเราก็จ่ายให้
ชุด power ของเราก็จะมี นี่
หมอลำยังไม่พอเลย นะครับเราก็ย่อย่นลงมาแต่ว่าพี่น้องที่ร่วมทำบุญนะครับ
ทีดีเค ครับ ขับเบส
ไม่ว่าจะเป็น
เสียงกลางจะเป็นเอ็มเคเรนะครับ
ฝ่ายมัจฉาทาโยหรือว่าร่วมทำบุญในแผนกอื่นๆนะครับก็ไม่ด้อยไปกว่า
ก็จะมีทาร์ปอีกแผ่นหนึ่ง แล้วก็คอร์ด มาลานี่
ปีที่แล้ว พี่น้องเฮา วันนี้นะครับสนุกสนานนะครับในเขตบริเวณวัดเพ็งเพชรนะครับ ไม่ นะครับไม่เคยที่จะจ้างรำวงย้อนยุค
สามทุ่มหอตีสองครับหาชั่วโมง
พี่น้องเขามาเดินนะครับมาดูมาชมพี่น้องเขาแบบมีเงินแบบมีหยังแบบเต้นเลยนี่ทางล่างนี่ก็เต้นไปเบิดเลย เออ เต้นไปนาตู้ก็เต้นไปคือคอนเสิร์ตเลยนะ เออ ตามแต่พี่น้องมักบางใดหมอลำเล่นมวนมีคอมโบเล่นมวนลำวงย้อนยุคเพลงถูกใจพี่น้องเต้นไป เออเต้นไปนั่นมวนไปนั่นบุญคุณของในบ้านพงพดของเฮา หลังจากพรุ่งนี้นะครับเวลาเจ็ดโมงนะครับเราก็จะมีการตักบาตรตักบาตรเสร็จนะครับเราก็จะถวายคุ้มข้าวใหญ่เวลาเก้าโมง หลังจากเวลาเก้าโมงแล้วบ่ายโมง บ่ายโมงก็จะมวนอีกแล้วบัดนี้ มวนอีกเพราะว่าเราได้จ้างรถแห่ นะครับเราได้ว่าจ้างรถแห่มาแห่ต้นเงินต้นประปาเพื่อที่จะ มาถวาย ตอนนี้นะครับ เออได้ได้ได้ ตอนนี้นะครับก็มีลูกหลานนะครับจากทางบ้านพงรบนะครับเป็นได้นำปัจจัยมาให้ นำปัจจัยมาให้นะครับ
โอ้ร้านค้า
คือ
สุด ประตูวัด
นะครับก็คือคุณ อาลาบนะครับลานลาบลุงยอดอำเภออุทุมพรพิสัย โอ้ลาบเพิ่นหลังอำเภอประชุมย่ำใดกับแวร้านเพิ่น แซ่บโพด บ่เป็นแซ่บธรรมดาได้แซ่บแซ่บโพดเนาะ ร้านลุงยอดนะครับร้านลาบลุงยอด โดยคุณธนาธรสุทโธ พร้อมครอบครัวนะครับท่านได้ นำนะครับปัจจัยมาร่วมทำบุญ มาร่วมทำบุญนะครับกับ งาน บุญกุ้มข้าวใหญ่
คลิปนี้พอกันสำหรับพอกันคลิปหน้าครับผม ฝากกดติดตามด้วยครับสวัสดีครับ
ได้ร่วมทำบุญนะครับ กับงานบุญ